สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม ทุกๆคนนะครับผมออฟมาเฟียมาแล้ว รายงานตัวส่งความรู้สึกดีตรงนี้นะครับวันนี้ จะมาโชว์ picking ครับในแบบฉบับของ ออฟมาเฟียแล้วก็สไตล์การเล่นก็เป็นของออฟมาเฟียนะครับ ก็ ไม่ ไม่ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับใครจะเล่นก็ได้ นะครับอันนี้คือจะมาเล่นนี่คือ จะโชว์เรื่องของ picking ในแบบเส้นทางของออฟมาเฟียนะครับ ครับผมก็มาลองฟังกัน นะครับว่า เส้นทางการเล่นดนตรีของผมจะเป็นอย่างไร ลองฟังกันครับเพื่อนๆ